ต่อไปนะครับก็จะเป็นการค้นหาหม้อแปลงด้วยหมายเลข พี อี เอ number ของหม้อแปลงนะครับ โดยเข้ามาที่แถบค้นหาหม้อแปลงด้วย พี อี เอ หม้อแปลง หลังจากนั้นนะครับ พิมพ์หมายเลข พี อี เอ หม้อแปลงที่เราต้องการค้นหาลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มค้นหานะครับ ตัวโปรแกรมนะครับจะแสดงข้อมูลหม้อแปลงเครื่องที่เราค้นหาขึ้นมานะครับ โดยตารางนะครับก็จะเป็นตารางชุดเดียวกันกับการค้นหาหม้อแปลงตามเงื่อนไขนะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถใช้ปุ่มดูมิเตอร์นะครับ ในการแสดงข้อมูลมิเตอร์ที่อยู่ภายใต้หม้อแปลงเครื่องนี้นะครับ หลังจากกดไปนะครับ ตัวโปรแกรมจะแสดงข้อมูลมิเตอร์ที่อยู่ภายใต้หม้อแปลงเครื่องนั้นๆนะครับ โดยในแผนที่นะครับ จะแสดงข้อมูลของหม้อแปลง สายแรงต่ำและก็มิเตอร์นะครับ สำหรับมิเตอร์สีเขียวคือมิเตอร์ที่มีแรงดันมากกว่า สองร้อย โวลต์ และมิเตอร์สีแดงคือมิเตอร์ที่มีแรงดันต่ำกว่า สองร้อย โวลต์ ในส่วนของสายแรงต่ำนะครับ จะแสดงสีนะครับที่ระบุถึงเฟสของสายแรงต่ำ โดยสีแดงหมายถึงเฟส A สีเหลืองหมายถึงเฟส B สีน้ำเงินหมายถึงเฟส C สีดำหมายถึงสามเฟส สีส้มหมายถึงเฟส เอ บี สีเขียวหมายถึงเฟส บี ซี และสีม่วงคือเฟส ซี เอ นะครับ ในหน้านี้นะครับเราสามารถใช้เครื่องมือสอบถามข้อมูลนะครับ ในการดูผลการวิเคราะห์ของมิเตอร์แต่ละจุดนะครับ ว่ามีแรงดันณจุดนั้นเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยการคลิกไปที่มิเตอร์ได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับจะแสดงหมายเลข พี เอ ของมิเตอร์นะครับ รหัสแท็ก แล้วก็เฟสติดตั้งรวมไปถึงแรงดันณจุดนั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถใช้เครื่องมือวัดระยะทางนะครับ เพื่อตรวจสอบระยะของมิเตอร์นะครับ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งได้นะครับในส่วนของการค้นหาด้วยหมายเลข พี เอ meter หรือชื่อผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ สามารถค้นหาได้ในตารางด้านล่าง โดยเราสามารถพิมพ์หมายเลข พี เอ meter ลงไปได้เลยนะครับ ตัวโปรแกรมจะแสดง หมายเลข พี เอ มิเตอร์นะครับ รวมไปถึง หม้อแปลงเครื่องที่มิเตอร์เครื่องนั้นๆเกาะอยู่นะครับ ชื่อผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ หน่วยการใช้ไฟฟ้าเดือนล่าสุด ประเภทของผู้ใช้ไฟ ขนาดมิเตอร์ และแรงดันที่คำนวณได้นะครับ หลังจากนั้นสามารถกดที่ปุ่มดูมิเตอร์ เพื่อแสดงภาพตำแหน่งของมิเตอร์ได้ครับ ในส่วนของเครื่องมือสามารถใช้เครื่องมือทุกอย่างได้เหมือนกับการค้นหาด้วย พี เอ หม้อแปลงเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ เป็นการแสดงข้อมูลต่างๆ บนแผนที่นะครับ โดยสามารถเข้ามาตั้งค่าได้ที่แถบ ที โอ ซี นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะแสดงข้อมูลใน layer ใดๆบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นข้อมูลระบบสายส่ง ข้อมูลระบบจำหน่ายแรงสูง ข้อมูลระบบจำหน่ายแรงต่ำ ชั้นข้อมูลระบบไฟฟ้าด้านอื่นๆ ชั้นข้อมูลระบบสื่อสาร ชั้นข้อมูลระบบสื่อสารของหน่วยงานภายนอก และชั้นข้อมูลแผนที่ฐานนะครับ โดยสามารถติ๊กเลือกได้นะครับ ว่าจะให้แสดงข้อมูลในชั้นใดนะครับ หรือไม่แสดงข้อมูลในชั้นใด ก็จบไปแล้วครับสำหรับการใช้โปรแกรม OPSAonGIS นะครับ ในการวิเคราะห์ระบบจำหน่ายแรงต่ำ สำหรับท่านที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ที่แผนกปรับปรุงระบบไฟฟ้ากองวิศวกรรมและวางแผน กฟกหนึ่ง ขอบคุณครับ